ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ รับลมหนาวกันแล้วค่ะ ผาหมากดูกนะคะ สวยจังเลย สวยไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Gogoodtogether ของเรามารับลมหนาวที่ภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็เย็นนี้นะตอนนี้นะคะ เราก็มาชมแสงเย็นกันที่ผาหมากดูกนะคะ เราก็ตื่นตั้งแต่ตี 5นะคะ แล้วก็นอนที่ตีนภูนะคะ แล้วก็มาเข้ามาที่อุทยานทำการจองอะไรที่เราจองมา แล้วก็เริ่มเดินขึ้น7 โมงเช้าเลย
นี่นะคะ เครื่องจำหน่ายบัตรนะคะ มีภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ นี่ก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ลงทะเบียนจอง มาภูกระดึง นี่นะคะ จุด คัดกรองนักท่องเที่ยวก่อนขึ้นเขา เราต้องจอง ผ่านแอป Q&Q นะคะ ก็ลงทะเบียนไว้กี่โมงกี่โมง นะคะ ก็เซ็นชื่อ ตรงนี้คุณฉีดวัคซีนแล้วหรือยังนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราก็ผ่านไป แล้วก็ ติดต่อสอบถามทำประกัน นะคะทำประกัน ส่วนตรงนี้ก็ติดต่อที่พักสำหรับจองมา แล้วก็พื้นที่กางเต็นท์นำเต็นท์มาเอง แล้วก็จองผ่านออนไลน์นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโครงการ อาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึงนะคะ โครงการมัดจำบรรจุภัณฑ์ถ้าเอาขยะลงมาก็จะได้ใบประกาศนะคะสมัครนะคะ
เป็นผู้พิชิตภูกระดึงนะครับผมจะ
ค่ะนี้เราก็กำลังจะ ขึ้น เดินขึ้นนะคะ มีป้ายบอก ห้ามขึ้นลง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ในการที่จะขึ้นไปที่ตั้งแต่ นี้ทางขึ้นเขานะคะ เราก็จะมีผู้ช่วยนะคะก็คือ ไม้กระพอง ก็เลือก ตามความสูงต่ำของแต่ละคนนะคะ แต่เราไม่เอานะคะ เราค่อยๆเดินไป นี่นะคะ ลูกหาบภูกระดึง แบกเตาแก๊สกันเลยทีเดียว นี่เราก็เพิ่งเริ่ม เดินขึ้นสัก10 นาที อากาศก็ดีค่ะ จากเชิงเขาเมื่อกี้นะคะ ประมาณ 800 เมตร เราใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ บันไดก็มานะจ๊ะภูกระดึงพลาดไม่ได้นะคะ ทุกคน ต้องผ่านบันไดจ้า800 เมตรเอง ชิวๆมาดูเหงื่อสิคะ นี่นะคะ ลูกหาบ สไตล์การเดิน แขนก็ต้องโยกด้วย มีดนตรีประกอบเพื่อความสุนทรี ในการเดิน จุดนี้นะคะซัมแฮกนะคะ ใช้เวลาไป 35 นาที แฮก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 นะคะซัมแฮก ก็มีร้านค้านะคะ แล้วซัมต่อไปก็จะเป็นซัมบอน อันนี้ก็ด้านข้างซัมแฮกนะคะ ส่วนใหญ่ก็คนก็แวะกิน ดื่มอะไรกันก่อนมื้อเช้า นี่ซ้ำแฮกนะจ้าด้านหลังด้านหลัง เส้นทางหลังซัมแฮกนะคะ เมื่อกี้จุดซัมแฮกเราก็นั่งพักดื่มน้ำ แล้วก็กินขนมนิดนึงแล้วก็มาเดินต่อนะคะซัมแฮกเส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดินสบายๆจากซัมแฮกมาซัมบอลนะคะ ทางเดินสบายมากนะคะ นี่นะคะ ดูต่อไปนะคะซัมบอลดูทางค่ะ ดูทางค่ะ ซัมกกอกนะคะ ตอนนี้ ก็1 ชั่วโมง 10 นาทีถึงซัมกกอก ต่อไปก็จะเป็นซัมก่อสร้างนะคะ อีก200 เมตรค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มมานะคะ ครบเริ่มมานะคะ แว่นตา หมวก มีอะไรก็งัดมาเลยค่ะ เดินต่อค่ะ ซัมก่อสร้าง200 เมตรผ่านมา สองข้างทางก็เช่นเดิม แต่ละซัม ก็จะมีร้านค้าขาย ทั้งเพิ่มพลังงาน ทั้งข้าวและหวานผ่านแปะ ต่อไปก็เป็นซัมกกว่านะคะ อีก 440 เมตรค่ะ ทางหลังฝนก็จะประมาณนี้นะคะ เละๆนิดนึง จากผ่านแปรมาถึงซัมกกว่าแนะนำเทคนิคการเดินนิดนึงนะคะ ให้มองยอดครั้งเดียว แล้วก็ก้มหน้าก้มตามองปลายเท้าแล้วก็ไปต่อเลยค่ะ แป๊บเดียวเราก็ถึงซัมกกว่าเลยค่ะ ที่พักลูกหาบนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
นักท่องเที่ยวบางคนเอะใจว่าทำไมเขาถึงทำเป็นบาร์คู่ไว้ถ้าออกกำลังกายหรือว่ายังไงใช่ไหมครับอันนี้จริงไว้พักหัดอย่างนี้นี่ครับ
ดีค่ะสัมภาระก็จะอยู่ข้างบนไม่เลอะด้วย
ครับ
แล้วเวลายกก็คล่องตัว
ใช่ครับผมเราจะไม่ได้ยกถ้าเกิดยกต่ำมากเดี๋ยวหลังหลุดเดี๋ยวก็มีปัญหา
ใช่ใช่ซัมกอไผ่นะคะ มีแคร่วางไว้สวยงาม เราก็ไม่พลาดที่จะนั่งตรงนี้นะคะ ดูกันนะคะ ดูนะดู โน่นนะคะ ซัมกอไผ่ ซัมกอไผ่นะคะ เราใช้เวลาทั้งหมดมาจนถึงซัมกอไผ่โดยประมาณก็2 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปก็ซัมกกโดน 300 เมตรนะคะ ก้าวไปข้างหน้า1ก้าวหลัง2หรือเปล่าคะ ใช่ครับ โอ้ระวังลื่นนะคะ ซัมกกโดน ต่อไปซัมแค่อีก 450 เมตร ซัมกกโดนนอกจากร้านค้าแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ มาถึงซัมแค่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะคะ เดินได้เรื่อยๆ เกือบทุกซัมมีของขาย แล้วก็ลมเย็นสามารถนั่งพักระหว่างทางถ่ายรูปชิลๆได้ ตรงนี้ซัมแคลนะคะ แจ้งเหตุขอความช่วยเหลือโทร 0880555743 นะคะ หรือ 0833630247 อุทยานแห่งชาติภูกระดึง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  สวัสดีนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ Gogoodtogether ของเราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วก่อนถึงไม่ใช่ ก่อนถึงหลังแป ก่อนขึ้นหลังแปนะคะ เราต้องผ่านบันไดนี้นะคะ ผ่านบันไดนี้ขึ้นไปก็จะเจอทางเรียบประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไปกันต่อเห็นทิวสนไหมคะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง ใช้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลังแป นี่นะคะ บริเวณโดยรอบ ตรงนี้หลังแปเดี๋ยวเราต้องเดินเท้าอีก จากหลังแปเมื่อกี้นะคะ เราก็เดินมาสักครู่หนึ่งก็จะถึง ริมอะไรว่าสองข้างทาง ฝั่งซ้ายเนี่ยเมื่อก่อนที่ว่ามีข่าวไฟไหม้ภูกระดึงนะคะ ฝั่งนั้น นะคะ เจอสวนคู่แรกนะคะ เดี๋ยว อีกสักพักเดินไปแป๊บหนึ่งเราจะเจอต้นสนไฮไลท์ โดดเดี่ยว แต่ไม่เดียวดายต้นวางอยู่นะคะ ไปค่ะ นี่คือต้นสนโดดเดี่ยว เอ้ยโดดเด่นแต่ไม่โดดเดี่ยวนะคะ สองข้างทางก็มีเพื่อนนะคะ ซ้ายขวา นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้โชคดีจังเลย เราคงได้รูปสวยๆไปเยอะแยะ นี่มาถึงแล้วประมาณ 11 โมงนะคะ นี่เราเดินขึ้นจากข้างล่างเลย 7 โมง 7 โมงเช้า มาถึงหลังแป แล้ว 10 โมง แล้วก็เดินเล่นถ่ายรูปมา ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ศูนย์วังกวาง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวลานกางเต็นท์ ริบๆนู่นนะ ค่ะ จากตีนเขานะคะ ขึ้นมาถึงหลังแปเราก็ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ รวมนั่งพักแล้วก็ถ่ายรูปทั้งหมดระยะทางก็ประมาณ 5.5 กิโลนะคะ ก็เดินต่อมาอีกประมาณ 3.5 กิโลค่ะ ค่ะ เราก็เข้าไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่เลยนะคะ เพื่อทำการจองแผ่นรองนอนนะคะ แล้วก็หมอนผ้าห่มอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไปกินข้าวกันนะคะ กินข้าวเสร็จนะคะ เรามีเวลาเหลือ เราก็ไปเดินเล่นน้ำตกกันค่ะ น้ำตกแรกที่เราเริ่มเดินวันนี้นะคะ ก็คือน้ำตกวังกวางนะคะ ซึ่งสวยมากเลย ตอนนี้เที่ยงนะคะ เราก็มาถึงข้างบนแล้ว แล้วก็รอระหว่างรอที่รอ เต็นท์นะคะ เราก็มาเดินเล่นที่น้ำตกวังกวางก่อนนะคะ
ตรงนี้น้ำตกวังกวางนะคะ เราก็ถ่ายรูปเล่นที่น้ำตกวังกวางจากนั้นเสร็จ เราก็ไปเดินเล่น ต่อที่น้ำตก เพ็ญพบใหม่นะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกที่2ของวันแรกที่เรามาถึงแล้วนะคะ คือน้ำตกเพ็ญพบใหม่ค่ะ เรามาดู นี่น้ำตกเพ็ญพบใหม่ค่ะทุกคน
ตรงน้ำตกที่เพ็ญพบใหม่นะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวจะมีใบเมเปิลหล่นแดงนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ ตรงนั้น คือคนมันจะมาถ่ายรูปกับใบเมเปิลกันนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปกันที่น้ำตกเพ็ญพบใหม่จนสำราญกันแล้วนะคะ เราก็มาที่องค์พระแล้วก็เดินกลับที่จุดกางเต็นท์ที่วังกวางเพื่อมาติดต่อสัมภาระของเราที่เราฝากลูกหาบไว้เมื่อตอนเช้านะคะ เพื่อที่เราจะกางเต็นท์ก่อนที่จะมาชมแสงเย็นที่ผาหมากดูกประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ
เย็นวันแรกนะคะ เราก็มาชมพระอาทิตย์ตกกันที่ผาหมากดูกนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงแล้วนะคะ นูเทลล่า กับขนมปัง ที่ผาหมากดูก นั่งรอส่งแสงเย็นเราก็เพิ่มพลังงานต่างๆ
วันนี้นะคะระยะทางประมาณ 22 กิโล 30,000 กว่าก้าวนะคะ วันนี้เก่งมากเลยค่ะ แสงเย็นก็กำลังจะหมดไปนะคะ ที่มาผาหมากดูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปอีก 2 กิโลกว่า แล้วก็เอาหาอะไรกิน พักผ่อน พรุ่งนี้เช้าตื่นตี 5เหมือนเดิม แล้วก็ไปชมแสงเช้าที่ไหน โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะคะ